วันหนึ่ง วันชัยเดินทางผจญภัยเข้าไปในดงป่าใหญ่ เขาสะพายเป้หนึ่งใบ แล้วออกเดินทางไปคนเดียว เขาเดินทางไปเรื่อยๆ เวลาเหนื่อยก็หยุดพัก หายเหนื่อยก็เดินทางต่อ ในระหว่างทาง เขาก็ฉุดคิดขึ้นมาว่า ในป่าอันอุดมสมบูรณ์แห่งนี้ ทำไมไม่มีสัตว์แม้แต่ตัวเดียว แม้แต่เสียงก็ยังไม่ได้ยิน มีเพียงสายลมพัดผ่านมา ทำให้ใบไม้ใบหญ้าพริ้วไหวสวยงามสง่า และอีกไม่กี่ชั่วยาม พระอาทิตย์ก็จะลาลับขอบฟ้า บรรยากาศในตอนนี้ก็เริ่มปกคลุมไปด้วยความมืด วันชัยเดินดูรอบๆ ก่อนที่เขาจะเข้าไปในกระโจม หลังจากนั้นวันชัยก็นอนหลับไหล พร้อมกับบรรยากาศที่เย็นยะเยือก และมีลมพัดโชยผ่านไปเบาๆ ทันใดนั้นเอง วันชัยกำลังตกอยู่ในความฝัน วันชัยฝันว่า ตนเองกำลังเดินไปไหนสักหนแห่ง จู่ๆ ก็มีผู้หญิงปรากฏกายขึ้นมา ทันทีที่วันชัยเห็นก็เกิดประหลาดใจ ที่อยู่ๆกลางป่าแห่งนี้ มีผู้หญิงหน้าตาสวยงาม ผิวพรรณดูสะอาดสะอ้าน ต่างจากชาวบ้านทั่วไป ในขณะนั้น วันชัยไม่รอช้า จึงเดินเข้าไปถาม นี่แม่นาง แม่นางเป็นใครมาจากไหนกันหรือ ทำไมถึงมาอยู่กลางป่าแห่งนี้ได้ ข้าเป็นคนที่นี่ เกิดและโตที่นี่ บ้านของข้าก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนัก แล้วท่านล่ะ เข้าป่ามาทำอะไร ข้าชอบป่าไม้ ข้าชอบธรรมชาติ ข้าออกเดินทางมาจากบ้าน เพื่อเข้ามาชมความงามในป่าแห่งนี้ ท่านรู้ไหม ว่าในป่าแห่งนี้ มีคนเดินทางเข้ามามากมาย แต่ไม่มีใครรอดออกไปได้สักราย ข้าแค่จะมาเตือนท่านเท่านั้น ว่าเห็นอะไรก็อย่าทักเด็ดขาด ในขณะที่คุยกันอยู่นั้น ก็มีเสียงดังเหมือนคนกำลังตะโกนเรียก เจ้านางน้อย เจ้านางน้อย เจ้าอยู่ที่ไหน ท่านแม่ให้มาตาม ข้าต้องไปแล้ว ข้าไปก่อนนะ วันชัยสะดุ้งตื่นนอนขึ้นมา เขาเดินออกมาจากข้างในกระโจม ท่าทีสีหน้าดูวิตกกังวลกับเรื่องที่ฝันเมื่อคืน แต่ถึงอย่างไร มันก็เป็นแค่ความฝัน คงจะไม่มีอะไร วันชัยยืนคิดอยู่ชั่วครู่ ก่อนที่เขาจะเดินทางต่อไป เขาเดินมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก ซึ่งเป็นทิศเดียวกับพระอาทิตย์ขึ้น ในระหว่างทาง วันชัยก็เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติที่ดูสวยงาม เขาดูมีความสุขยิ่งนัก ที่ได้เดินทางเข้ามาในป่าแห่งนี้ เขาเดินมุ่งหน้าไปเรื่อยๆ แต่ดูเหมือนว่า ยิ่งเดินเข้าไปในป่าลึกเท่าไหร่ บรรยากาศก็ยิ่งเย็นยะเยือก และมีความชื้นมากขึ้นเท่านั้น จนกระทั่งพลบค่ำ เขาก็เตรียมจัดหาตำแหน่งที่พอเหมาะสำหรับนอนพักในค่ำคืนนี้ วันชัยเดินสำรวจดูรอบๆกระโจมของเขา ก่อนที่เขาจะเข้านอน และคืนนี้ก็เป็นคืนที่สอง หลังจากได้เวลาพอเหมาะแล้ว วันชัยก็เข้านอน ในขณะที่วันชัยกำลังนอนหลับอยู่นั้น วันชัยฝันเห็นตนเองกำลังเดินไปที่น้ำตก เมื่อวันชัยเดินไปถึง ก็เห็นผู้หญิง 3-4 คนกำลังลงเล่นน้ำ ดูเหมือนพวกเขาจะเพลิดเพลินไปกับการเล่นน้ำอยู่ เลยไม่ได้ใส่ใจกับบริเวณรอบๆ จึงมองไม่เห็นว่ามีผู้ชายกำลังยืนมองพวกเขาอยู่ และทันใดนั้นเอง นี่เจ้าเข้ามาสถานที่ต้องห้ามนี้ได้อย่างไร ใครพาเจ้ามาหรือ คือข้าเดินผ่านมาทางนี้ เผอิญได้ยินเสียงน้ำตก ข้าก็เลยเดินตามเสียงนั้นมา และไม่คิดว่าจะมาเจอพวกนางเล่นน้ำกันอยู่ แต่ว่าตอนนี้ข้าก็กำลังจะเดินกลับแล้ว และข้าก็ไม่รู้ด้วยว่าที่นี่มันเป็นเขตหวงห้าม ข้าต้องขอโทษด้วย ที่ข้าเข้ามาในเขตหวงห้ามแห่งนี้ ใครก็ตามที่เข้ามายังเขตหวงห้ามแห่งนี้ มีโทษถึงตายเชียวนะ แต่ข้าเห็นว่าเจ้าเป็นคนดี ข้าจะปล่อยเจ้าให้กลับบ้านไป ขณะนั้นวันชัยก็รีบเดินกลับที่พักอย่างรวดเร็ว และไม่คิดที่จะหันหลังกลับไปมองอีก ในระหว่างที่วันชัยกำลังเร่งรีบเดินกลับอยู่นั้น จู่ๆวันชัยก็ได้ยินเสียงของใครสักคน ที่ตอนนี้กำลังเดินตามหลังของเขาอยู่ ในใจตอนนี้เขารู้สึกกลัวมาก และเขาก็ได้ภาวนาในใจ ขออย่าให้เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นกับเขา หลังจากนั้น เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อวันชัยหันหลังกลับไปมอง มนุษย์อย่างพวกเจ้า ไม่ควรจะรอดชีวิตกลับไป ถวายชีวิตของเจ้าให้กับข้าเถิด หากเจ้าคิดจะหนีไป ยังไงก็หนีข้าไม่รอดหรอก <laughs> เลือดในตัวของเจ้าคงจะหวานไม่น้อย นี่เจ้าผีดูดเลือด อย่าทำอะไรข้าเลย ข้ากลัวแล้ว ปล่อยข้าไปเถิด หลังจากนั้น ผีดูดเลือดก็เดินเข้าไปใกล้ๆวันชัย แล้วก็กำลังจะกัดไปที่คอ วันชัยร้องขอชีวิต ปล่อยข้าไปเถอะ ข้ากลัวแล้ว ดูเหมือนว่าการขอชีวิตจะไม่เป็นผลซะแล้ว ทันใดนั้น หยุดอยู่นี้ เจ้ากำลังจะทำอะไรมนุษย์ผู้นี้ มนุษย์ผู้นี้เขาเป็นคนดี เป็นคนมีบุญ หากเจ้าทำอะไรเขาลงไป เจ้านั่นแหละที่จะไม่รอด เจ้าจะกลายเป็นผีเร่ร่อน จะอดอดอยากอยาก เจ้าอยากเป็นเช่นนั้นหรือ ก็ได้ ข้าจะไว้ชีวิตมนุษย์ผู้นี้ หลังจากนั้น วันชัยก็รีบวิ่งไปอย่างไม่คิดชีวิต เพราะด้วยความตกใจ คิดว่าตัวเองคงจะไม่รอดเสียแล้ว แต่ในความโชคร้าย ก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง ที่มีคนมาช่วยไว้ทัน หลังจากค่ำคืนนั้นผ่านไป วันชัยตื่นขึ้นมาตอนเช้า ด้วยสีหน้าที่กำลังตกอยู่ในความหวาดกลัว วันชัยไม่รอช้า เขาเร่งรีบเก็บของทุกอย่าง แล้วเดินออกมาจากในป่าแห่งนั้น การผจญภัยในครั้งนี้ สร้างความแปลกใจ และความท้าทายให้กับวันชัยเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะเป็นแค่เพียงความฝัน แต่หากเอาชีวิตไม่รอดในครั้งนั้น ชีวิตจริงก็ไม่อาจรอดก็เป็นได้ และเรื่องนี้ก็จบลงแล้วค่ะ ขอบคุณท่านผู้ฟัง อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะคะ